สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอูเซียโร่นะคะ เราชื่ออ่ำเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักกันก็วันนี้เรามาต่อวีซ่าที่ Ausländer ในเขตที่เราอยู่อาศัยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Parking Space ก็กำลังรอเวลาที่จะเข้าไปในออฟฟิศเพราะว่าเรามาเร็วประมาณ สามสิบ นาทีได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างที่แบบมาต่อวีซ่าเราเรามาด้วยวีซ่าติดตามคู่สมรส ก็อยู่ได้ประมาณอยู่ได้ เก้าสิบ วันในวีซ่าที่สแตมป์ในพาสปอร์ตของเราทีนี้เราก็จะต้องมาต่อวีซ่าในเขตที่เราอยู่อาศัยนะคะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังว่าเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะ
Oh, and I can
ก็
of the
เรามาที่นี่นะคะมาต่อวีซ่าก็เจ้าหน้าที่ไม่ไม่คือเร็วมากไม่ถึงห้านาทีที่อยู่ในออฟฟิศก็เขาขอรูปถ่ายหนึ่งใบ แล้วก็พาสปอร์ตของเราเราก็สแกนนิ้วมือ เสร็จแล้วเขาก็ให้เอกสารเรามากรอก คือให้เอากลับไปกรอกที่บ้านแล้วก็ส่งกลับมาที่ไปรษณีย์ที่นี่เสร็จแล้วค่ะ เร็วมาก ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเฮาส์แลนด์ไปดูปลานิลก็เราเราเห็นในกลุ่มกินคนไทยในต่างแดนหรือว่าแบบกลุ่มแม่บ้านเยอรมันอ่ะเขาแชร์ว่าที่เฮาส์แลนด์มีปลานิลขาย แล้วเมืองที่เรามาทำวีซ่าก็มีเฮาส์แลนด์พอดีเราก็เลยว่าอยากจะแวะไปดูว่าแบบเออเขามีอะไรขายบ้างหุ้ยหนาวมากอ่ะ เราไม่ได้ wear แจ็คเก็ตต่อทุกคน คือไม่คิดว่ามันจะแบบ มันจะลม คือตอนออกมาจากบ้านมันก็เย็นๆเฉยๆแต่ตอนนี้แบบทั้งเย็นทั้งลมแล้วก็ฝนตกปล่อยๆ ก็ให้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่คาสแลนด์เนาะหยิบมาแล้วนะคะปลานิลราคา five ninety-nine
Yeah.
Sex female
Cross. Yeah.
That time.
Uh, Can you show me or?
อ่าฮะ ตอนนี้เรามาซื้อกระดาษไว้ทำเป็นเหมือนแบบเป็นแบรนด์เป็นสติกเกอร์แปะที่ขวดเบียร์นะคะ เพราะว่า เราทำเบียร์กันเองเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูว่า อ่าเบียร์ที่เราทำอ่ะเป็นอะไรแล้วก็ดีไซน์ของ สติกเกอร์หน้าขวดเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็มาซื้อ กระดาษ
I think they are like you can use them for printing, laser print.
น้องหมา น่ารัก ค่ะเดี๋ยวเราก็จะซื้อของสำหรับวันพรุ่งนี้ แล้วก็สำหรับวันอาทิตย์ด้วย เพราะว่าวันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เขาไม่เปิดเนาะ ก็วันอาทิตย์เราว่าเราจะทำลาบหมู ก็เดี๋ยวจะซื้อของทุกอย่างมา ไว้เลยวันนี้วันวันนี้วันศุกร์นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำปิ้งย่างกันกับ ครอบครัวของมาร์ติน แล้วก็พี่ชายหรือแฟนพี่ชายเขาก็จะมาเยี่ยมพ่อกับแม่ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะทำปิ้งย่างกันเนาะเพราะว่าอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมีแดดออก ช่วงนี้เดือนเมษาที่เยอรมันก็เดี๋ยวก็แดดออกฝนตกหิมะตกคือมีทุกฤดูในเดือนนี้เลยนะคะ ก็ เหมือนเขาเรียกกันว่าเดือนเมษา April มันอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เป็นเดือนที่แบบ สวิงทุกอย่างของสภาพอากาศ ก็มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป อ่าฤดูใบไม้ผลิมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเนาะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมา ดี เอ็ม แต่ว่ารถเยอะมากหรือเป็นเพราะวันนี้มัน อากาศดีแดดออกหรือเปล่าก็ไม่รู้คนก็เลยออกจากบ้านมากันเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกัน นี่เราซื้อของเยอะมาก สำหรับ สามวัน
Mm. Yeah. That's good because have plastic around.
แขนเดอุ้ยโทษ โอเค You can I close? ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังเตรียมอาหารเย็นกันนะคะ ก็กำลังจะทำผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ ก็หั่นกระเทียมเตรียมใบกะเพราเรียบร้อยละ นี่มะเขือยาวมะเขือม่วง โอเค ข ขอรีวิวพุดดิ้งหน่อยนะคะ ก็พุดดิ้งยี่ห้อเนี้ยอร่อยนะ ใครมาอยู่เยอรมัน เวลาแบบเจาะเป็นรอบเดือนหรืออะไรเงี้ย อยากกินของหวานเราแบบส่วนมากจะซื้อพุดดิ้งยี่ห้อนี้กิน เอาจริงเกือบแทบทุกยี่ห้อเลยพุดดิ้งอร่อย แต่ว่ายี่ห้อนี้เราว่าแบบหวาน หวานแบบไม่แสบคอ <laughs> แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเกือบทุกตัวเลยอร่อย โยเกิร์ตก็อร่อย ก็อย่างวันนี้ เราจะทำปิ้งย่างกัน อืม อันนี้เราก็ทำปิ้งย่างสไตล์ไทยๆ หรือเราทำที่ไทยอะเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมปาปริก้า ซูกินี่ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ก ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะย่างปลานิลด้วย ก็เราลองเอาปลานิลมาย่างว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดย่างอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลานิลที่แบบถูกขอดเกล็ดแล้ว คิดว่ามันน่าจะติดตะแกรง ก็ถ้าถ้ารสชาติไม่ดีก็จะเอาปลานิลมาทำอาหารอย่างอื่นแทน ตอนนี้มาตินกับพี่สาวเขาก็เตรียมสถานที่ข้างนอก Swarm, huh? I mean, this one name Irene. That name is Oliver. Baby, baby boy, they are baby boy, baby boy. มาตินข้างนอก ตอนนี้ก็มาตินเตรียมถ่านนะคะ รอให้มันร้อนแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่เตา ชมสวนดีกว่า นี่ดอกทิวลิปหลังบ้านใหญ่มาก เดี๋ยวเราพาไปดูดอกทิวลิปสีม่วงอะเราว่ามันเหมือนแบบทิวลิปอาบยาพิษ นี่ สีม่วง ม่วง ม่วง มืดมืด อันนี้เป็นดอกต้นแอปเปิลหลังบ้าน สวยเนาะ เหมือนแบบซากุระเลย ก็จะมีเสียงแทรกหน่อยเพื่อนบ้านตัดหญ้า อืม นี่ก็เป็นโต๊ะพี่สาวมาตินจัด นี่ก็เป็นปลานิลนะเราลอง ย่างให้ครอบครัวแฟนกิน หน้าตาออกมาดีมาก น่ากินหอม
Das ist Leitungsheim noch Spätlese.
อืม
Ah ja, dann
Cool aus, oder?
Foto machen.
Ja, das sieht nett aus.
สวัสดีกันอีกครั้งนะคะทุกคนก็ grilling ในวันนี้ก็ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอของเรานะคะ เราก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่เราทำในเยอรมันหรือว่าแบบเออช่วงวันหยุดอะเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใกล้จะถึงสปริงหรือ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะก็จะ มีกิจกรรมทำข้างนอกเรื่อยๆ ก็ หวังว่าทุกคนจะติดตามเรายังไงใครที่เข้ามาชมใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอูเซียโร่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย